การเคลื่อนตัวไปทางด้านข้างเตียงนะคะ ในท่านอนหงายสำหรับผู้ป่วยอัมพาตทั้งตัว หรือ Quadriplegia ที่ไม่มีแรงเหยียดศอกนะคะ กระดกข้อมือและก็กำมือนะคะ นักกายภาพบำบัดจะช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายตัวทั้งสามส่วนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยนะคะ ยกศีรษะมาทางด้านข้างค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้ตั้งศอกขึ้นนะคะ เล็กน้อย โอเค โดยที่ข้างนี้ก็กางออกมาเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ออกแรงนะคะ โดยที่กดศีรษะลงไปกับหมอนนะคะ แล้วก็แอ่นลำตัวขึ้นนะคะ ยกมาทางด้านข้างค่ะ โอเค พร้อมนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะช่วยยกขาทั้งสองข้างนะคะ ตามมาค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องทำการช่วยเหลือนะคะ ก็คือลำตัวนะคะ ส่วนของสะโพกนะคะ ก็คือยกตามมาเลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจัดท่าทางให้อยู่ในแนวลำตัวตรงนะคะ แล้วก็อยู่ในท่าทางที่เหมาะสมค่ะ